สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MISO Story ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำค่ะ คู่มือนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลี หรือว่าใครนะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องการความรู้หรือว่าข้อมูลนะคะ เนื้อหาสาระต่างๆ เพื่อที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ ก็เคยทำคลิปอธิบายไว้นะคะสำหรับคนที่ต้องการจะย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยควรที่จะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ก็ใครยังไม่ได้ดูสามารถที่จะย้อนเข้าไปดูได้นะคะในคลิปนี้นะคะ แต่สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็จะมาเจาะลึกนะคะ รายละเอียดของคู่มือนะคะ หรือว่าแหล่งความรู้ดีๆนะคะ ที่เราควรที่จะมีติดตัวไว้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ หลังจากที่เราเองค่ะก็มีโอกาสได้ไปอบรมกับหน่วยงานโคคุนไทยแลนด์นะคะ ก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะ ใครที่ติดตามเราก็น่าจะเห็นว่านะคะ พักหลังมานี้นะคะ เราก็นำความรู้ที่ได้จากการไปอบรมค่ะ มาแบ่งปันในโพสต์ต่างๆนะคะ ก็พยายามที่จะคัดเอาเนื้อหาสาระนะคะ หรือว่าประเด็นสำคัญสำคัญต่างๆที่ควรรู้เนี่ยนำมาโพสต์แล้วก็แบ่งปันผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook นะคะ ซึ่งใครที่ชอบสไตล์การสรุปนะคะ เนื้อหาสาระสำคัญเอามาเป็นประเด็นแบบนี้นะคะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามแฟนเพจนะคะ แล้วก็ไปดึงเอาข้อมูลเอามาใช้ได้เลยเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังมีข้อมูลนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะได้รายละเอียดนะ อยากจะศึกษาหาข้อมูลตรงนี้นะคะ แบบเจาะลึกแบบรายละเอียดเน้นๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครนะคะ ลงทะเบียนอบรมนะคะ กับโคคุนไทยแลนด์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะนอกจากจะได้ความรู้ดีๆแล้วนะคะ ก็ยังจะได้ใบรับรองหรือว่าใบประกาศนะคะ แล้วก็ได้เป็นของที่ระลึกเป็นหนังสือสองเล่มนี้มาด้วยนะคะ คู่มือทั้งสองเล่มนะคะ ในเล่มเล็กนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่สรุปมาทั้งหมดจากในเล่มใหญ่นั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขารวบรวมเอาเนื้อหาสาระสำคัญต่างๆนะคะ มาสรุปเอาไว้นะคะ ให้เป็นคู่มือแบบพกพานั่นเองค่ะ แต่ในเล่มใหญ่นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดขั้นตอนนะคะ แบบละเอียดมากๆค่ะ นั่นแหละค่ะ ใครอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้ก็แนะนำให้ไปอบรมนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้อยากได้ใบประกาศนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเข้าอบรมด้วย แค่อยากจะได้เป็นความรู้นะคะ ติดตัวไว้นะคะ ให้สามารถใช้ชีวิตในเกาหลีได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็แนะนำว่าให้สามารถสั่งซื้อนะคะ เป็นหนังสือนะคะ หนังสือสองเล่มนี้ค่ะ ก็เข้าไปที่โฮมเพจของเขานะคะ คุณก็สามารถสั่งซื้อเป็นหนังสือได้เลยนะคะ หรือว่าง่ายกว่านั้นค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในโฮมเพจนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ค่ะ เป็นหนังสือดิจิตอลนะคะ เข้ามาอ่านได้ด้วยนะคะ ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เหมือนๆกันเลยนะคะ หรือใครเป็นสายที่ถนัดเข้าแอปมากกว่าค่ะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันมาใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เนื้อหาสาระทุกอย่างนะคะ ทั้งหนังสือทั้งไฟล์แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดีมากๆเลย และปัจจุบันค่ะก็ทำออกมาแล้วถึง สิบสาม ภาษารวมภาษาไทยด้วยนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ อยู่ใน description หรือว่ารายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ ตรงสามเหลี่ยมนะคะ ตรงใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูแหล่งซื้อหนังสือนะคะ เพราะว่าบางคนชอบเป็นเล่มเนอะนะคะ หรือว่าอยากจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในลิงก์นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้รายละเอียดทั้งหมดใต้คลิปนี้ละกันนะคะ ส่วนเนื้อหาค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบบทด้วยกันนะคะ มาเริ่มดูส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ กรณีที่ถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์นะคะ ก็จะสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับในหนังสือเลยค่ะ หนังสือที่เราได้นะคะ ของที่ระลึกนะคะ จากหน่วยงานนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็สนับสนุนโดยองค์การต่างๆค่ะ มีกระทรวงนะคะ ความเท่าเทียมทางเพศสตรี แล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนครอบครัวหลากวัฒนธรรมนั่นเองค่ะแล้วก็มีองค์กรต่างๆนะคะ ของเกาหลีนะคะ ได้สนับสนุนแล้วก็ให้การช่วยเหลือ วัตถุประสงค์นะคะ ในการจัดทำนะคะ คู่มือการใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีนี้นะคะ ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นทุกๆอย่างนะคะ ที่ครอบครัวหลากวัฒนธรรม แล้วก็ชาวต่างชาติต้องการ เพื่อให้สามารถปรับตัวนะคะ ในการใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีได้อย่างมีความรู้ความเข้าใจ ในส่วนของเนื้อหาค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย สิบ บทอย่างที่บอกนะคะ บทแรกๆก็จะพูดถึงนะคะ การแนะนำประเทศเกาหลี ข้อมูลทั่วไปที่ควรรู้นะคะ บริการความช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆนะคะ คอนแทคทั้งหมด เบอร์ติดต่อเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน การพำนักอาศัย การขอสัญชาติ การเข้าเมือง การต่อวีซ่า การขอเป็นผู้พำนักระยะยาวหรือว่า เอฟ ห้า นะคะ รวมไปถึงการขอสัญชาติ การเชิญบิดามารดา ความเป็นอยู่การดำรงชีวิต วัฒนธรรมเกาหลีที่ควรรู้ รูปแบบการใช้ชีวิต และที่อยู่อาศัยนะคะ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ การคมนาคมขนส่ง การซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ และการออม การตั้งครรภ์ การคลอดบุตร การเลี้ยงดูบุตรนะคะ รวมไปจนถึงการศึกษาสำหรับบุตร แล้วก็ครอบครัวหลากวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนพิเศษ สิทธิประโยชน์ของครอบครัวหลากวัฒนธรรม สุขภาพการรักษาพยาบาล ระบบเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล ระบบประกันสังคม สวัสดิการต่างๆ การจ้างงานแรงงานนะคะ แล้วก็มาถึงบทที่สิบนะคะ ในบทสุดท้ายนี้นะคะก็จะรวบรวมค่ะคำถามสำคัญสำคัญนะคะที่ก็ได้มีการถามตอบกันเอาไว้นะคะก็รวบรวมมาไว้ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเบอร์ติดต่อทั้งหลายหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะเยอะมากๆจริงๆค่ะก็อยากให้เข้าไปดูด้วยด้วยตัวเองนะคะก็จะได้เห็นข้อมูลสำคัญสำคัญเบอร์ติดต่อสำคัญสำคัญที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะเวลาที่เรามีปัญหานะคะเราอยากรู้ว่าเราจะต้องติดต่อกับหน่วยงานไหนก็เปิดคู่มือดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และนี่ก็คือไฟล์ค่ะแล้วก็หนังสือนะคะเหมือนกันเลยนะคะรูปแบบแต่ถ้าต้องการนะคะเป็นแอปพลิเคชันนี่ค่ะก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะได้ภาษาไทยแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีข้อมูลที่ควรต้องรู้นะคะเบอร์สำคัญต่างๆ คำถามที่พบบ่อย คำแนะนำแอปพลิเคชันนะคะให้ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ก็จิ้มลงไปที่สีส้มๆนั่นแหละค่ะเขาก็จะลิงก์ไปที่หน้าต่างนี้นะคะเราสามารถพิมพ์คำค้นหานะคะหรือว่าจะเข้ามาดูตามหัวข้อหลักต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะก็แบ่งหัวข้อไว้เหมือนในหนังสือเลยค่ะเป็นบทต่างๆนะคะจะต่างกันที่หน้าตานิดหน่อยเองนะคะเพราะว่าอันนี้เหมือนเขาพัฒนามาใหม่ค่ะรู้สึกจะเป็น ระบบที่ปรับปรุงใหม่นะคะเพราะว่าเราเคยเปิดแอปพลิเคชันรุ่นก่อนจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่เราว่าแบบเก่าสวยกว่าลองเข้ามาดูด้านในนะคะก็จะมีเนื้อหานะคะที่ให้ข้อมูลนะคะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยเหมือนกับในหนังสือหรือว่าในไฟล์เลยนะคะเป็นข้อมูลเดียวกันนะคะแต่ว่ามีการจัดตกแต่งแอปพลิเคชันที่ต่างไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกจากหัวข้อหลักๆแล้วนะคะก็ลองจิ้มๆนะคะไปดูหัวข้อหรือว่าหน้าต่างอื่นๆดูนะคะ ก็จะได้ข้อมูลรายละเอียดอีกเยอะเลยค่ะ หน่วยงานต่างๆนะคะข้อมูลเบอร์ติดต่อสำคัญสำคัญต่างๆมากมายค่ะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะกดไปที่สามขีดสามขีดเห็นไหมคะก็ยังมีข้อมูลนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะก็ลองเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะมีแม้กระทั่งนะคะพวกเรียนออนไลน์เรียนฟรีเห็นไหมคะการเรียนรู้ฟรีทางออนไลน์ นะคะก็จะมีหน้าต่าง นะคะให้ลิงก์เข้าไปนะคะยังสถาบันต่างๆด้วยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะรวบรวมมาให้เราหมดแล้วจริงๆค่ะน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากจริงๆและทั้งหมดนี้ค่ะทั้งสิบบทเลยนะคะเราคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีหรือว่าอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีแล้วนะคะแต่ไม่เคยอบรมไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้เลยนะคะเราคิดว่ามันมีประโยชน์นะคะแล้วก็ควรค่าแก่การมีไว้ครอบครองอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่ามันคือคู่มือในการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่านอกจากจะได้ความรู้ต่างๆแล้วนะคะเวลาที่เราเจอกับปัญหาหรือว่าตกที่นั่งลำบากเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะหันหน้าไปพึ่งใคร ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างนะคะ แล้วเราคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ในวันนี้นะคะ แต่ว่าการได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ เราสามารถที่จะวางแผนในอนาคตนะคะ ทั้งของเรา ทั้งของลูกนะคะ ทั้งของสามีแล้วก็ครอบครัวหลากวัฒนธรรมแบบเราๆด้วยนะคะ ซึ่งจากการที่เราได้คลุกคลีนะคะ อยู่ในวงการนะคะ สะใภ้เกาหลี แม่บ้านเกาหลีในกลุ่มต่างๆค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ มีแม่ๆนะคะ ที่มาขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สอบถามนะคะ ขอความช่วยเหลือถามปัญหาแบบนี้ค่ะ ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ค่ะ หลายๆปีที่ผ่านมานะคะ เป็นคำถามเดิมๆค่ะ วนๆกันอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีแม่บ้านหลายคนค่ะ ที่เขาใจดีแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ ที่มาคอยตอบคำถาม แม้ว่ามันจะเป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ค่ะ แถมคำถามเหล่านี้ค่ะ มันก็มีอยู่ในหนังสือแล้วทั้งหมดนะคะ เขาเตรียมนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับเรามาอย่างละเอียดมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ และมันจะดีกว่ามากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้เรามีคู่มือดีๆติดตัว แล้วก็สามารถที่จะเปิดอ่านมันได้ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็แนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอบรมนะคะ จะซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์นะคะ รวมถึงใช้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เขาได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เราหมดแล้วจริงๆค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะพาตัวเราเองนะคะ เข้าไปศึกษาหาความรู้กับมันน่ะ กับสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้เราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะก็หวังว่าสิ่งที่เราตั้งใจนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนอีกเช่นเคยค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำ ฝากเพจแล้วก็กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับในเพจนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดถูกใจไว้ได้นะคะ เพราะว่าก็จะมีนะคะ เนื้อหาสาระต่างๆ อันเป็นประโยชน์นะคะ ที่จะนำไปแบ่งปันนะคะ นอกเหนือจากการทำเป็นคลิปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของโพสต์ต่างๆนะคะ ก็นำไปแชร์นะคะ คัดเอาเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์เน้นๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปกดถูกใจได้ หรือจะเข้าไปจอยกันในกลุ่มนะคะ เพื่อพูดคุยช่วยเหลือแบ่งปันกันนะคะ ผ่านทางกลุ่มสมาคมแม่บ้านเกาหลีก็ยินดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง บ๊ายบาย